โรคภูมิแพ้สามารถรักษาได้จากต้นหิด ทั้งยังช่วยให้ร่างกายสดชื่น ผิวพรรณเปล่งปลั่ง ใบหน้ายกกระชับอีกด้วย ทำได้อย่างไรเรามาดูกันนะคะ โรคภูมิแพ้เป็นโรคที่พบบ่อยมาก ผู้ป่วยมักจะมีอาการคัดจมูก น้ำมูกไหล ไอ จาม โดยเฉพาะในช่วงเช้าหรืออากาศเปลี่ยนแปลง เป็นหวัดบ่อย เป็นหวัดง่ายค่ะ ถ้าคุณได้สังเกตผู้ที่เป็นโรคภูมิแพ้เรื้อรัง มักจะพบว่าเขามีลักษณะจำเพาะคือ แววตาไม่สดใส หน้าตาอิดโรย ผิวหน้าซีดเซียว แห้งกร้าน ไม่กระชับเต่งตึง ไม่มีออร่า ขอบตาหมองคล้ำ ใบหน้าหย่อนคล้อย และดูทรุดโทรมและมีอายุมากกว่าคนในวัยเดียวกัน นับเป็นอีกปัญหาหนึ่งที่กวนใจผู้ป่วยภูมิแพ้เป็นอย่างมากค่ะ แท้ที่จริงแล้วลักษณะจำเพาะที่ว่านี้ในมุมมองของการแพทย์จีนเกิดขึ้นจากสาเหตุของพลังลมปราณของปอดและม้ามพร่อง ซึ่งเกิดขึ้นจากสาเหตุเดียวกันกับโรคภูมิแพ้นั่นเองค่ะ เพราะพลังลมปราณเป็นพลังงานขนาดเล็กที่ทรงอานุภาพ มีอยู่ในทุกอณูของร่างกายทำหน้าที่เป็นแรงขับเคลื่อนการทำงานของอวัยวะทุกส่วน ทั้งยังมีหน้าที่ในการปกป้องร่างกายจากการรุกรานของโรค และฟื้นฟูซ่อมแซมร่างกายอีกด้วยค่ะ การดูแลรักษาจึงต้องให้น้ำหนักกับการบำรุงปอดและม้ามเป็นหลักเพื่อรักษาโรคภูมิแพ้จากต้นเหตุและฟื้นฟูโดยองค์รวม เนื่องจากปอดมีหน้าที่ในการสร้างลมปราณ ม้ามมีหน้าที่ในการสร้างเลือดและพลังลมปราณ เมื่อปอดและม้ามแข็งแรงขึ้น ก็จะส่งเสริมให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรงขึ้น ทั้งนำเลือดและลมปราณไปหล่อเลี้ยงบริเวณผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพ อวดความงามที่ผิวพรรณ ให้ผิวผ่องใส เรียบเนียน ชุ่มชื้น มีออร่า ใบหน้าดูมีสีเลือดฝาดและยกกระชับเต่งตึงขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ค่ะ เอินเวย์ได้เลือกใช้เอสตรากาลีซึ่งเป็นยาสมุนไพรจีนอัศจรรย์ในการบำรุงพลังชีจัดอยู่ในหมวดยาชั้นสูงที่มีประวัติการใช้มาอย่างยาวนาน และถูกบันทึกในคัมภีร์โบราณเฉินหนงเปินเฉาจิงที่มีอายุกว่า 2,000 ปี คัดเลือกจากแหล่งของเอสตรากาลีที่มีสรรพคุณที่ดีที่สุดในโลกจากทางภาคเหนือของประเทศจีน ซึ่งติดกับเขตแดนของประเทศมองโกเลีย ผ่านกรรมวิธีผัดกับน้ำผึ้งบริสุทธิ์ซึ่งเป็นกรรมวิธีพิเศษที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางปัญญาของประเทศจีน เพื่อเพิ่มสรรพคุณทางยาให้มีคุณค่าสูงสุด ผ่านการสกัดโดยการใช้เทคโนโลยีอันทันสมัยที่สุด ควบคุมสารออกฤทธิ์ได้อย่างเข้มข้น แม่นยำและคงที่ โดยมีกลไกการออกฤทธิ์สำคัญเพื่อกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันต่างๆในร่างกาย กระตุ้นกระบวนการเมตาบอลิซึมและต่อต้านอนุมูลอิสระ เสริมเกราะภูมิคุ้มกันให้แก่ผิว ชะลอความเสื่อมของเซลล์ผิวและทุกเซลล์ในร่างกาย ปรับการไหลเวียนของเลือดเพื่อไปหล่อเลี้ยงทุกเซลล์ได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะสารสกัดจากแอสตรากาลียังมีคุณสมบัติพิเศษในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิว ฟื้นฟูและซ่อมแซมเซลล์ผิว ปกป้องเซลล์ผิวจากการทำลายของรังสี UV ได้อย่างเด่นชัดค่ะ จึงคลายความกังวลสำหรับผู้ที่เป็นโรคภูมิแพ้ได้อย่างแท้จริง ช่วยให้ร่างกายสดชื่น กระปรี้กระเปร่า กระฉับกระเฉง มีชีวิตชีวา ใบหน้าสดใส แก้มชมพูระเรื่อ ผิวกระจ่างใส เต่งตึง กระชับ มีออร่า และดูอ่อนกว่าวัย เริ่มพบความแตกต่างได้เมื่อรับประทานติดต่อกันเพียง 30 วันเท่านั้นค่ะ เห็นผล 93% และที่สำคัญคือ หลักการเสริมสร้างพลังลมปราณนี้สำหรับผู้ที่ไม่เป็นโรคภูมิแพ้ก็สามารถใช้ได้ เพื่อส่งเสริมให้มีพื้นฐานสุขภาพที่ดี แข็งแรงจากภายใน จึงสะท้อนสู่ผิวภายนอกได้อย่างเด่นชัดค่ะ สนใจข้อมูลการดูแลรักษาสุขภาพในทัศนะการแพทย์จีนเพิ่มเติม ปรึกษาแพทย์จีนและผู้เชี่ยวชาญได้ที่ สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399